สวัสดีครับพี่ชายจะว่าได้ขอเล่นสัตว์
พี่ชายจะมาเล่นของเล่นสัตว์เดี๋ยวพี่ชายจะนับภาษาเขมร
มุย พี่ ไป มุยพี่ไป
បួន
โอ้ยพี่ไป
หมู อีหมูอีหมู
หมู
ប្រាំ
หมวยปีไปผมหมวยปีไป
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องชอบเป็นโต
ผม ร่ำ
ប្រាំមួយ
ผมอ่ะ
ប្រាំមួយก่อน
โอ้ตัวมวย
ប្រាំពីរ
ตัวพี่
ប្រាំបី
ตัวเพื่อน
ប្រាំបួន
ตัวปูน
ដប់
ดับ
ដប់មួយ
น้ำมวย
ដប់ពីរ
ดับปี้
ដប់បី
ดับไป
ដប់បួន
ดับหมู
ដប់ប្រាំ
ดับกล่ำ
ដប់ប្រាំមួយ
ดับปู
ដប់ប្រាំពីរ
ดับปูปุ้ย
อ่ะนับนับมวยใหม่ก่อน
มุยบี้ไป
มูปีป้า
มุ
และ
ยบี้ไป
បួន
บู
หมูหมูมวยบีไปบุญ
อาจิหัวอา
ប្រាំ
มวยบีไปปูนร่
<laughs> ប្រាំ ប្រាំមួយ
ำปมวย
ប្រាំពីរ
ปวิ่ง
ប្រាំបី
ปไป
ប្រាំបួន
ปหมู
ដប់
up
อ่ะนับ A B นับเป็นภาษาอังกฤษสิ
ใน
One, two, three, four,
มันต่อไม่ได้
five,
พี่ทำให้หน่อย
six, seven, eight, nine,
พี่นอนไป
ten.
อ้าวแล้วก็นับเป็นเลขหนึ่งไทย
หนึ่ง
จระเข้ตัวใหญ่ยะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ก่อนจะไปเรียน
ยังไม่จระเข้
เล่นสัตว์ โอ้จระเข้จระเข้เดี๋ยวก็กินปลาหมด
สิบเก้า
จระเข้ตัวใหญ่
ยี่
อืม
โอเค
มันโก้
มันก่อน
แน่นอนที่ไหน
อ่านับสัตว์เป็นภาษาอังกฤษสิมีอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้างเสือภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
ใช่เกิน
แล้วก็อะไรอีกนับสิ
ต้องจะได้ด้วย
เออคอดก็ได้อ่ะนับ
One, two,
Three,
three, four,
four,
five,
five, six,
six, seven,
seven,
eight,
eight,
nine, ten,
ten.
eleven, twelve, thirteen, fourteen,
Nine,
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen,
eight, nine,
twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three,
น้องน้องมีห้าตัว
twenty-four, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight.
อืม เออ
เอ๊ะ
เก่งเก่งเก่ง
One,
อ่ะอ่ะ Tarzan นับรับนับเหมือนพี่ชายสิ
nine,
อืม
เออ forty พี่ชายมีสามสิบ
แน่นอนนอน
ตัว
เอออ่ะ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 พี่ชายนับโอ้น้องชายนับเป็นภาษาอังกฤษสิ นี่จระเข้เรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
พูดได้
ทับสะไดแล้วเป็ดนะ
ได้
ย่าง
No.
และปลา
Feet.
ฟิต
Fifty.
แล้วอะไรหนูปลาโลมา
Dolphin. Dolphin. ตุ้ม
เออ เก่งแท้ๆเช้าขึ้นมาก็ลุก ก่อนจะไปโรงเรียนก็เล่นสัตว์
แน่นอนนอน
กว่าจะถึงเวลา โอ้ เดี๋ยวมันกัดปากปากัดมือกัดมือกัดมือ
นี่ ใน
กัดมือเจ็บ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 
ใน
เย้เขาหนูลูกย่าหนูนะหนูลูก
ตัด
ครับ
เราจะรับจิ้งจอกไหม อืม ดูสิแล้วจิ้งจอก เอาไว้ยอมอีก
อ้าวปั๊มละเอาบัตร
ไปซ่อน